โอ้นั่นนะ ที่ไม่อยู่แล้ว ไปยาวเลยฮะไปยาวเลยฮะ ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาเจอกันยามเช้านะครับตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้าครับ ก็มาออกหมายตีปลาช่อนอีกตามเคยครับ วันนี้ก็หมายใกล้ๆบ้านนี่นะครับเป็นหมายคลองลอกใหม่ครับ นี่นะฮะ หมายคลองธรรมชาติครับคลองลอกใหม่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวให้ชมไหมครับ ไปแล้วครับ นี่ก็มาใช้เหยื่อ เท็กซัสเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหยื่อใต้น้ำครับ น้ำก็โอเคอยู่ครับค่อนข้างใสหน่อย หมายนี้เพิ่งลอกเมื่อวานเองนะครับเห็นรถแมคโครเขา กำลังขุดอยู่เมื่อวาน วันนี้ผมก็เลยลองมา ดู ลองมาตีดู ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ เพราะว่า ก่อนที่เขาจะลอกเนี่ยหมายมันเป็นดอกจอกเป็นแหนทึบไปหมดเลยนะครับไม่มีช่องอากาศให้ปลามันได้หายใจนะไม่รู้ว่าปลามันจะอยู่ให้หรือเปล่านะ แต่พอเขาลอกเสร็จปุ๊บน้ำมันก็โอเคมันก็ใสดีอยู่ ลองดูก่อนว่าจะมีตัวไหม นะครับรอยแหนเป็นทางเส้นยาวๆคิดว่าน่าจะมีคนมาตีกบยางไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่เราใช้เหยื่อใต้น้ำก็ลองดูว่ามันจะกัดไหม คิดว่าถ้ามีตัวก็คงจะกัดนะครับเพราะว่ามัน หมายมันรกไม่มีคนมาตีนานแล้วครับไม่มีคนมาหานานแล้ว นู่นนะฮะมีคนมาก่อนเราแล้วฮะ ไม่รู้น้าเขาได้หรือยังเนาะ อันนี้เห็นเขาเพิ่งลอกเมื่อวานนี้เองนะครับ เหมือนมันยังตื่นอยู่หรือเปล่า
ถึงว่าผมไม่ได้เข้ามานานแล้วแต่ก่อนว่าจะมาไอ้นั่นอยู่มันรก
อ๋อ
ตีไม่ได้แต่ก่อน
ใช่ครับมันมีแต่หญ้ามีแต่อะไรเต็มไปหมดเลย นี่เห็นเขา
แล้ววันไหนหยุดจะมา
ครับ
น่าจะ
นักล่าเยอะนะฮะแถวนี้ ผมว่าผมออกมาเช้านะมีนานาเขามาเช้ากับผมอีกนะ ผมมา7 โมงดูแล้วท่าทางนาเขาน่าจะมาตั้งแต่6 โมงแล้ว เขาได้ตัวไปแล้วด้วย กัดดีไหมครับ กัดละกัดละไปละ ไปละ อยู่นะยังอยู่นะ ครับเลยฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ มีไซส์ครับผม มีไซส์นะฮะ นี่ฮะ เหยื่อเท็กซัสนะฮะกับเช้านี้ โอเคครับไม่แห้วแล้วครับ ไซส์ก็กำลังดีนะประมาณ 4-5 ขีด โอเคนะฮะได้ไปแล้ว1 แต้ม ลุยต่อครับ บอกแล้วเดี๋ยวมันต้องมีกัด หมายคลองใหม่ครับคลองลอกใหม่ไม่มีผิดหวัง <laughs> กัดดีแล้วครับ ไปแล้วครับวิ่งครับ วิ่งครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้โหวิ่งไม่หยุดเลย รถนั่นนะ วิ่งไม่หยุดแล้วไปยาวเลยฮะไปยาวเลยฮะ หยุดละหยุดละผมจะวัดละ โอ้โหขาย ใส่ตัวเล็กแน่เลย คาบวิ่งไม่หยุดเลย น่าเป็นตัวเล็กครับ เหยื่อรุ่นนี้นี่ดีนะฮะ เป็นของซีแมนฮะ ราคาแพงหน่อยแต่ก็ โอเคอ่ะผมว่ามันเหนียวมากอ่ะ เทียบกับเหยื่อรุ่นอื่นอ่ะที่ผมใช้อ่ะ ก็ตามสภาพแหละครับ ตามราคาแหละครับแพงหน่อยก็ดีหน่อย ก็เหนียวหน่อยคือเนื้อยางมันเหนียวมากอ่ะปลากัดโห เป็น10ตัวก็ไม่ขาดอ่ะถ้านอกจากว่าเบ็ดจะขาดอ่ะนะ แต่ถ้าเหยื่อรุ่นอื่นแบบถูกๆก็ นะตามสภาพนะ ปลากัดทีสองทีก็หางขาดมั่งหัวฉีกมั่งอะไรเงี้ยครับก็ เทียบกับราคาก็โอเคครับ แพงหน่อยแต่ก็ใช้งานได้นานๆ นั่นกัดแล้วครับ อยู่ไหมฮะอยู่ไหมฮะ อ๋อคายครับ อ้าวยังอยู่ครับยังอยู่ผมนึกว่าคายไปแล้ว โอ้ตัวเล็ก เนี่ยฮะ ไซส์แบบนี้ครับ กัดบ่อยครับ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันคายไปแล้วนะ แต่มันวิ่งย้อนมาครับ อยู่ตรงตลิ่งพอดีเลยผมลากเหยื่อลงมาถึงน้ำนี่มันกัดเลยฮะ
Okay.
เนี่ยครับเทคนิคนี้โอเคครับใช้ได้ผล พอมันถ้าเราตีลงตลิ่งเลยไอ้ที่ถ้าเราตีลงน้ำเลยอ่ะ ถ้าเป็นไซส์อย่างเงี้ยมันจะตกใจหนีเลย แต่ไม่แน่ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่มันใส่เหมือนกัน ปล่อยไปครับตัวมันเล็กไปหน่อย ที่ผมก็นึกมันคาย ผมลองเช็คสายแล้วมันเบาๆแต่ที่ไหนได้มันวิ่งย้อน มันมีตัวอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วมันตกใจหนีไปแล้ว เนี่ยฮะเวลาเจอตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเวลาเราตีตกตลิ่งพอดีอ่ะ มันเสียงดังแล้วทีนี้ปลามันก็จะกระโดดหนีละ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ไม่แน่ครับกระโดดกัดเลยละครับ แต่วันนี้เรายังไม่เจอไซส์บอสเลยนะ เจอแต่ไซส์ป๊อกๆนะ ตรงนี้ก็มีรอยน้าๆเข้ามาตีกัน เยอะแล้วนะครับดูจากรอยแหนนะครับ เป็นเส้นเป็นทางเป็นทางเลยนะ โดนขยี้ไปหมดแล้ว ยัดไปในรูที่ทำมีตัวไหม อ้าวฝนมาครับต้องหนีแล้วครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องไปแล้วฝนไล่แล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับโอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่นาๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ